อ่าสวัสดีครับวันนี้มาที่ ไร่ของคุณทิพย์นะครับ อยู่ที่ บ้านสำบอน ตำบลนายางอำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่สามครับ ท่านดร ท่านได้มาติดตามผลเกี่ยวกับการ ใช้ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่งนะครับ ในการปลูกทุเรียน นะครับก็ถือว่า เป็นโอกาสดีครับวันนี้อากาศดีแจ่มใสนี่นี่คือต้นทุเรียน นะครับที่ มีอายุ หนึ่งปี นะครับกับอีกประมาณ
เอ
สามเดือน นะครับ
ฮะ
เจ็ด
สามเดือน
เจ็ดถึงแปดเดือน
แต่อายุที่ลงดินนะครับ
อ๋ออ๋อแต่
ครับ ที่มาปลูกที่นี่ก็อายุประมาณแปดเดือน
ที่หนึ่ง ที่ที่หนึ่งปีนี่คือตั้งแต่เริ่มเพาะต้นกล้า
ครับตั้งแต่ปอต้นกล้ามาเลยครับอ่าซึ่ง
อ๋อครับครับอ๋อ
อาร์ ดี ที่เราใช้ เราจะใช้ อาร์ ดี ในการฉีดบำรุง นะครับสามวันให้น้ำทุกสามวันและก็จะให้
อ๋อสามวันให้น้ำ
อาร์ ดี ทุกสัปดาห์คือทุกวันเสาร์ครับนะโดย
อ๋อ อ๋ออาดีนี่
ป้าตองคนสวยของเราก็จะมา
อ่าป้าตองมาฉีดตรง
ทำหน้าที่
อ่า
นี้เลยค่ะ
อ่าอ๋อป้าตอง
นะครับทำหน้าที่ในการ
ฉีดตั้งแต่บน
คนสวยเป็นคนดูแล
ฉีด เป็นคนดูแลตลอดเวลานะครับ
คนฉีดพ่นอาดีเนาะ
อาจจะเห็นได้ว่า ต้นของเราดูอวบสวยงาม
ทางนี้บ้างก็ได้
อ่าครับ
นะครับอวบสวยงามในช่วงนี้มันเป็นช่วงของหน้าร้อน
ค่ะ
หน้าร้อนครับ
นะครับในช่วงของหน้าร้อน
อ่า
ก็อาจจะ ให้น้ำ เยอะหน่อย
ให้น้ำเยอะหน่อย
นะครับอาจจะให้น้ำเยอะหน่อยนะครับ
ช่วงนี้ ง่ายๆคือว่าเปลืองน้ำหน่อย
เปลืองน้ำหน่อยครับก็แต่ว่าเราก็จะให้น้ำโดยโดยใช้สปริงเกอร์
เปลืองน้ำหน่อย ใช้ระบบสปริงเกอร์
นะครับ แล้วก็ กกต้นนะครับจะต้องไม่แฉะ
ฮะ
กกต้นไม่แต่ต้องให้ชุ่ม
ชุ่มแต่ไม่แฉะเนาะ
อ่าครับผมครับมันก็จะช่วยบำรุง ต้น ทุเรียนของเราให้ให้ดูดีสวนคุณทิพย์ของเราก็ถือว่า ใช้ได้นะครับ
ใช้ได้ใช้ได้
ใช้ได้ในระดับหนึ่ง
ให้หญ้าคุมไป
ใช้ได้
อ่า
ก่อนเพราะว่า
ในระดับหนึ่ง
นะครับ
ดินกลัวดินแห้ง
อ่า อ่าพอดินแห้ง
ครับครับครับอ่า
ค่ะ
คือคือเราก็เอาออกบ้างเนาะหญ้าอย่างหญ้านะทีนี้พอเราเราตัดปุ๊บเราอย่าเอามากองคนต้นเยอะ
ตอน ครับผม อ่า อ๋ออย่างงู้นอย่างงู้นหรือเปล่าคุณลุง
คือเรา อ่าลักษณะเราเราลักษณะประมาณอย่างนี้
อ่าอย่างนี้เปล่าครับ อ่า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 
เราเราแบบไม่ให้ไม่ให้มัน
อ่าอ่าอ่าปะ
เอออย่างประมาณอย่างเงี้ยอ่ะมันมามาไว้อย่างเงี้ย
ครับครับครับ
ถ้าโคนต้นปุ๊บเดี๋ยวมันจะเป็นเชื้อรา
โอ้
เนาะ
ครับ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 
อ่าประมาณอย่างนี้
ก็ให้ ให้ให้มันบางๆนะครับเนาะ
ให้มันบางๆ
ให้มันบางๆเราก็จะได้
ถ้าเราถ้าเราออกหมดเลยเนี่ย
ครับมัน
ทีนี้กลางวันมันร้อนจัดเนาะ
อ่าครับครับ
น้ำมันก็จะระเหยไว
แต่เดี๋ยวอ่าหน้าแล้งสงสัยก็ต้องใช้สแลม
อ่า ครับจะแลม
ครับสแลมอ่าประมาณเมษาเนาะครับเมษานี่มันเข้ามามีนามาแล้ว ครับมีนาจะครึ่งเดือนแล้ว
มีนาเดือนเดือนหน้าละเดือนเดือนหน้ายิ่งร้อนใหญ่
ครับครับปลายปลายมีนาเนี่ยก็ต้องเอาสแลม
ต้องเอาสแลนปิดปิด
ปิดเพื่อช่วยบังร้อนให้มันบ้าง
ช่วยช่วยลดความร้อนลง
อ่าครับผมครับอ่าคิดว่า ก็ น่าจะ น่าจะไม่มีปัญหาแล้วเนาะ
ไม่ไม่มีไม่มีปัญหาครับอ่า
อ่า เอ่อไม่ได้ใช้ตัวอื่นเสริมเลยนะครับน่าใช้อาร์ดีล้วนๆเลย
อืม
ครับครับ
ตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มลงดินมา
ตั้งแต่เรื่องลงดินมาเลยครับ
คือเราเอาอาดีเป็นหลัก
ครับ
อืม
คือคือถ้าเรา
ส่วนอื่น
ถ้าเราใช้ตัวอื่นเราก็ไม่รู้ว่า เอ่อสรรพคุณคุณภาพมัน
ครับ
มันจะดีขนาดไหนอย่างไร
ครับครับ
ครับเนี่ยตอนนี้คือใช้อาร์ดีอย่างเดียวเลยครับ
ใช้อาดีเป็นหลักเลย
ดูต้นแตกแตกยอดต้นหน่อย
ครับอ่าทางนู้นก็ไปดูทางนู้น
กำลังกำลังถอดยอด
หน่อยก็ได้ครับอ่า
เนาะ
อ่านี่ก็กำลังแตกยอดเลยครับ อ่ากำลังแตกยอด
นี่ค่ะ
นะครับอ่าสวยงาม
อ่าสวยงามเออกำลังอ่านี่นี่นี่กำลัง
อ่าต้นนี้ครับ อ่านี่นี่นี่เป็นกิ่งกิ่งกระโดง
กำลัง กำลังแตกยอดใหม่
นะครับไอ้เมื่อกี้กิ่งกิ่งข้าง
นี่ลง นี่นี่นี่
สวยไหมอย่างนี้
เนาะ
นี่
กิ่งข้างเมื่อกี้อันนี้อันนี้เป็น
นี่กำลังกำลัง อันนี้นี่กำลังกำลังแตกยอดใหม่ครับกำลังแตกยอดใหม่
กิ่งกระโดง ครับผม อ่า
ครับ ทีนี้เดี๋ยว
ดู
เดี๋ยวเราลองวัดความสูงกันเนาะ
อ้าวได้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 
ว่า ว่าแปดเดือน
อ่า
หลังจากที่เราเริ่มลงดินมานะถึงวันนี้คือแปดเดือนใช่ไหม
ครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเราลองวัดความสูงกันดู
อ่าเอาเอา
อ่า
แต่มันก็จะมีพวกแมลงบ้าง
ลองวัดความสูงดูครับ
มันมันมันก็มีบ้างนะครับทีนี้ถ้าอย่างนี้มันมันเริ่มมีแต่ยังไม่เท่าไหร่ทีนี้ถ้าเราจะไม่ให้มีเลยนะ
เนี่ย
มันมันก็ยากอยู่เนาะ
เออ
ทีนี้เราถ้าเรากลัวพวกเพี้ยพวกอะไรเราก็เอาเอาตัวอื่นมาผสมได้
อ๋อ
อ๋อครับผม
เออผสมได้
อ่า
ยาเพี้ย
โดยโดยฉีดฉีดพร้อมกันเลย
อ่าใส่พร้อมกันเลยนะครับ
อ่า พร้อมกันเลยแต่เราคือเราโอ้โหผมไม่
อ่า
ถือนะ
ถึงใช่แล้ววะ
อ่ะ
เอาเอาตัวเองจับ
อ่ะครับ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 
พี่นิดค่ะ
เดี๋ยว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 นะครับตอนนี้ก็
นี่เราเราจะวัด
ลองวัดความสูงดูนะครับ
ความสูงกันนะครับ ว่าทุเรียน
ลองวัดความสูงดูตอนนี้มัน
ทุเรียนแปดเดือน
อ่าสองเมตรไปแล้วครับก็ตกอยู่ประมาณสองเมตรห้าสิบครับ
ประมาณ
สองเมตรห้าสิบนะคะ
ครับผม
ประมาณสองสองเมตรห้าสิบเนาะ
วันนี้วันที่วันนี้วันที่เก้ามีนา
นี่ที่เก้าต้นนู้นนะ
อ้าวจะได้จดบันทึกเข้าไว้
อันนี้อันนี้กิ่ง
เนาะ
เดี๋ยวจดวัน
ตอนตอนนี้
นี่กิ่ง
ที่ด้วย
เป็นกิ่งกระโดง
กระโดง วัดวัดกิ่งข้างหน่อย
อ่า
อ่า
จะเข้ากล้องอย่างเดียว
อ่าเดี๋ยวเราลองลองลอง
ค่ะ
ลองลองกิ่ง กิ่งข้างนะครับโอ้โห
ครับครับ
น่าจะสามเมตรเสร็จแล้วมั้งครับ
เท่าไหร่คะ
สองเมตร
ติด
ประมาณสองเมตรแปดสิบครับ
สองเมตรแปดสิบค่ะ
ฮะ
สองเมตรแปดสิบ
สองเมตรแปดสิบ
ครับ
สองเมตรแปด
เราก็รอว่ามันจะได้ผลผลิตจริงไหมนั่นแหละค่ะ
ครับ
ครับ
แต่เราก็ติดตามผล
นี่แหละ
ติดตามผล
ด้วยอาร์ ดี เนี่ยค่ะ
ครับครับ
ค่ะ
แต่ที่ตัวอื่นเราไม่มีเลยใช่ไหมอาดีอย่างเดียวเลย
อ่า
อาร์ ดีอย่างเดียวแต่ว่าไอ้ไอ้
อย่างเดียวเลยครับตอนนี้
ตัวนี้ใช่ไหมคะ
ตัวที่มาลงแมลงนี่เราน่าจะ
อืม ทีนี้ถ้าเกิดว่ามันมีแมลง
แนะนำยังไง ค่ะ
มากวนบ้างพวกพวกเพี้ยไฟพวกราน้ำค้างอะไรพวกนี้นะ
ค่ะ
ครับครับ
เราก็ เอาตัวอื่นนะที่ว่าฆ่าเชื้อราฆ่าเพี้ยเนี่ยเอามาผสมได้ครับ
ครับครับ อ๋อ
ค่ะ
ครับผมครับผม
โดยที่ว่าเราลดอัตราส่วน
ค่ะค่ะ
ไอ้ตัวอื่นๆนะอะไรก็ไม่รู้แล้วแต่ที่เราจะเอามาผสม
ตามสัดส่วนเขา
ครับ ครับ
สมมติว่าอัตราส่วนเขา ห้าซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรอันนี้สมมุตินะ
ครับ ครับผมครับผม
เราก็ลดตัวนั้นลงเหลือ สองซีซีครึ่ง
อ่
อ่า
ต่อน้ำยี่สิบลิตร
า อ่าอ่า
แล้วใส่
ส่วนอาร์ ดีแล้วนี่
ปกติใช้ปกติ
ปกติอัตราส่วนปกติคือห้าซีซี
อ๋อครับผมครับผมครับผม
อ๋อ
ตัวอื่นน่ะไม่ว่าจะเป็นยาฆ่าเพลี้ยฆ่าหนอนฆ่าแมลงอะไรก็ไม่รู้
อ่า
ครับครับครับ
ให้ลดลง
อ่า
ครึ่งหนึ่ง
อืม
อ่า
แล้วก็ผสมฉีดพร้อมกันเลย
อืม ครับครับ
ค่ะ
อ่า
ครับครับ
ค่ะ
ทีนี้เวลาเราเอายาฆ่าเพลี้ยมาผสมปุ๊บเราก็ต้องปิดปากหน่อยนะ
ครับครับ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าเปิดได้เหมือนของเรานะคะ
อืม อืมอืมอืม
ถ้าของเราเนี่ย
ถ้าแต่ถ้าไม่มีอะไรผสมของเราไม่ต้องปิด
ครับ
ไม่ต้องปิด
ครับ
ค่ะ
ครับ
ครับครับ
ค่ะ
อย่างนั้น
ครับครับ
ต้อง
ก็
ครับขอบคุณครับ
บอกป้า ต้องบอก
ต้องต้อง
ช่วง
ขอบคุณ
บอก
ช่วงที่
ครับ
ต้องบอกคนสวยที่ดูแล
จะฉีดน่าจะเป็นช่วงเย็นใช่ไหมคะถ้าเพลี้ย
ถ้าเพี้ยต้องต้องเป็นช่วงเย็น
ช่วงที่เหมาะสม
อ่า
อ๋อ
มา
ใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
เพราะพวกนี้ส่วนมากมันจะมากลางคืน
ช่วงเย็นก็ เอ
ค่ะ
ไอ้พวกเพี้ยพวกอะไรพวกนี้นะมันมากลางคืน
อ ครับ
ก็เหมือนกับว่าไอ้เขาทำนาน่ะ
แล้วไอ้
อืม
ส่วนมากเขาจะพ่นตอนเย็น
ปุ๋ย ไอ้ปุ๋ยอินทรีย์ที่เป็นเม็ดเนี่ย
ครับ
เป็นเป็นเม็ดไอ้พวก
เราก็ โรยได้บ้าง
อ่ะก็โรยได้แต่ให้น้อยที่สุด
อ่า อ๋อ
อ๋อ
พวกอะไรเขาเรียกอะไร ปุ๋ยอะไรพวกมูลค้างคาวอะไรพวกเนี้ย
ก็ที่ที่ใช้อยู่
เออประมาณนั้นค่ะ
ตอนนี้ที่ผมใช้อยู่ก็จะเป็น
ปุ๋ยเม็ด เขาเรียกเขาเรียกอินทรีย์เคมี
อ่า
อ่า
ปุ๋ยเม็ด
นิดเดียว
ปุ๋ยเม็ด
ใช้ได้ไหมใช้ได้แต่ว่าให้น้อยที่สุด
ปุ๋ย
ค่ะ
เพราะว่าไอ้พวกเนี้ยไอ้พวกเคมีพวกถ้าเราใส่เยอะ ต้นไม้มันเอาไปใช้ไม่หมด ใช่ไหม
ค่ะค่ะ
มันก็จะกลายเป็นเชื้อราได้
อ๋อ
นานไป
ค่ะ
นี่เราก็คือใช้ไม่ใช้แต่ว่าให้น้อยที่สุด
ค่ะส่วนการทำหลังคานี่ถ้าช่วงร้อนจริงๆควร
อะไรเงี้ย ถ้าร้อนจริงๆเป็นไปได้เราสมควรจะทำ
บังหน่อย
บังหน่อย
ค่ะ
เพราะว่าถ้าถ้าเมษา
ไม่ต้องไม่ต้องเยอะบังไม่ต้องเยอะ
เมษานี่มันจะร้อนเนาะ
อืม ค่ะ
ครับร้อนครับ
ทีนี้สมมติว่าเราเราให้น้ำไปแล้วเนี่ยบางทีกลางวันแห้งไปละ
ร้อน
อืม
ค่ะ
ทีนี้กว่าเราจะมาอีกทีสามวันได้ไหมเพราะ
อืม
อ่า
ที่นี่คือสามวันต่อหนึ่งครั้งเนาะ
สามวันครับสามวันต่อหนึ่งครั้ง
มันก็จะแห้งไง
ครับ
ทีนี้พอมันแห้งมันไม่มีน้ำมันก็
ค่ะแต่ถ้าช่วง
ไม่ค่อยโต
อาจจะเสาเนาะ
ร้อนจริงๆเราควรจะสองวันสักสองวันนะคะ
ให้ขยับเข้ามาหน่อย
ถ้าทุกวันได้ก็
ค่ะ
ถ้าเป็นไปได้เป็นไป
ยิ่งดีใช่ไหมครับ
ค่ะ
ได้เรามีเวลาเนี่ยทุกวันยิ่งดีถ้าหน้าร้อนนะนะ
อืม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 
ค่ะ
วันละสักยี่สิบไม่เกินสามสิบนาทีเงี้ย
หน้าร้อนนะคะพี่ เดือนเมษา
อืม
อ่า
ต่อ
ค่ะพี่
ครับ
ค่ะ
หนึ่งต้นอ่ะ
ครับครับเมษา
สมควรจะ
มันมันสมควรจะเป็นอย่างนั้น
เนาะ อ่าอ่า
ต้องดูแลแบบใกล้
เนาะ
อ่าอ่าอ่า
ชิดหน่อย
ใกล้ชิดหน่อย
อ่าอ่า ครับครับครับ
ครับ
นะพิเศษหน่อยเนาะครับ
พิเศษ
อ่
พิเศษหน่อย
หน่อย
ค่ะก็มีอะไร
ช่
า
ก็สอบถาม
วงเมษาน่ะ
เรื่อง อาร์ ดี ก็มีคนโทรมาเยอะค่ะว่าใช้แล้วเป็นยังไง
อ่า อ่า
ก็สอบถามได้ตรงพรีเซนเตอร์ของเรา
อ่า
อ่าสาวสวยเนาะ
สาวสวยของเราก็ได้ค่ะ น้องบิ๋มค่ะ
<laughs>
อ่าน้องบิ๋มเนาะ
ค่ะแต่ว่าทางเราก็เป็นผู้ใช้จริง
อืมครับครับ
ผู้ผู้ใช้จริง
ถ้ามีถ้ามีปัญหาในเรื่องของ ต้นไม้ไม่ว่าจะเป็นพืชผักนั่นไอ้ต้นพริกก็อย่างงาม
อ่า มันมันคือ อาดีเนี่ยใช้ได้กับพืชทุกชนิดเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ทุเรียนคือพืชอ่ะพืชพืชผักสวนครัวก็ได้
ครับครับ
ผักสลัดที่อาจารย์ปลูกก็ได้
นะ
อ่า
ค่ะไฮโดรโป
นะ
อ่าอ่า
เออไฮโดรโปนิกอ่ะก็ได้
นิกอยู่ ค่ะแล้วไปดูพริกได้
ครับใช่ใช่
นาข้าวได้
เลยค่ะเพราะว่าพอพ่นตรงนี้แล้วป้าเขาก็จะพ่นพริกด้วย
มันได้ ครับ อ่าอ่า
แล้ว แล้ว
ก็
และ
อย่างถ้าจะมีคนขอเข้ามาดูสวนนี่
ติดดี
ได้ไหม
อ่ายินดี
อ่า
ติดต่อที่นี่ได้
ค่ะยินดี
<laughs> ยินดี
ยังไงคะ
เออถ้าเกิดไอ
ครับยิน
ไอ้นักท่องเที่ยวอะไรเงี้ย
อ่
ค่ะค่ะ
ห
า
แวะ
ก็ตามเบอร์
รือเกษตรกร
มา
โทรค่ะ
รายอื่นๆ
ครับ
ค่ะ
น่ะอยากจะมาชม
ครับ
ค่ะ
ไอ้สวน
อืม
ผักสลัดหรือสวนทุเรียนเนี่ย
อืม
ค่ะ
ก็ให้มาดูเนาะ
ค่ะเราก็จะทำเราก็ยินดีอยากจะ
อ่าได้ครับได้ได้ เออ
อ่า
ทำเป็นอนุรักษ์เอ่อเชิงท่องเที่ยวของการเกษตรค่ะ
อ่า อ่าเชิงท่องแหล่ง
อ่า
อ่าแหล่ง
ท่องเที่ยวเชิงเกษตร
เชิงเกษตรก็จะทำมีที่พักอ่ามีทางบนนั่นจะเป็นอ่างเก็บน้ำชำบอน
ของอำเภอพิชัยเลยเนาะ อ่า อ๋อใช่ใช่อ่างสมอน
ก็จะมีจักรยานขี่มีสวนยางมี
อืม
เออ
มีผักไฮโดรโปนิกมาเรียนรู้มา
ครับ มาเรียนรู้ได้
ค่ะมาดื่มด่ำกับธรรมชาติที่บ้านนาอีสางค่ะค่ะ
อ่า สงสัยอะไรสอบถามได้ แล้วแล้ว
น้องบิ๋มเคยเข้าไปยัง
สวนเราก็ติดสายเอเชียเนาะ
อ่างเก็บน้ำตำบล
ไม่ซับซ้อน
ใช่ค่ะ
ยังเลยค่ะ
ไม่ซับซ้อน
ยังเหรอ
ไม่ซับ
แต่ว่าน้ำ
ตรงเลย
พอพอถึงอนุสาวรีย์
ก็เดี๋ยวขึ้นไปดูก็ได้
ค่ะ
พระเจ้าตากก็จะบอกก็ถึงละ
ค่ะไร่ชยาทิพย์
ครับ
search ใน search ใน
ไร่ชยาทิพย์เนาะ
Google ได้เลยไร่ชยาทิพย์ขึ้นเลยมี
มีเลยใช่ไหม
มีเลย
เลยค่ะ
Google ขึ้น
ครับมี
ขึ้น
เลยใช่ไหม
ครับ
เลยค่ะ
โอ้ไม่ต้องกลัวหลง
ค่ะเข้าไปในแผนที่แล้วก็พิมพ์ว่าไร่ชยาทิพย์
ไม่ <laughs> ได้ผมลง
ไร่ชยาทิพย์เนาะ
ติดสายเอเชียเลยครับติดสายเอเชียเลย
แต่มาง่ายเนาะ
มาง่ายค่ะ
ครับผมง่าย
อ่า
แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศที่ดีช่วงเช้าช่วงเย็น
อ่า
อืมช่วงเช้าช่วงเย็นใช่
ดีมากเลยค่ะค่ะ
ครับ
แล้วก็อยากจะไป
บนเขื่อนได้
ชมอ่างเก็บน้ำก็ได้
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปเที่ยว
เนาะ
ไปไปชมครับเดี๋ยว
<laughs>
ครับครับอ่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
ค่ะ
ถ้าถ้า
คือพา
ค่ะ
จะติดต่ออาร์
ขึ้นไปเที่ยว
ดี นี่พี่นิดบอก
อ่า
อ่าเบอร์
ทีนี้ถ้าเกษตรกรรายอื่นๆจะติดต่ออาดีนะติดต่อยังไง
อ๋อก็ค่ะก็เบอร์ของครูจุ้ยครูนิดค่ะ
หาฝากเบอร์โทรหน่อย อ่าครับ
เบอร์ศูนย์แปดสี่ศูนย์ห้าห้าหนึ่งศูนย์เจ็ดหนึ่งค่ะ
อ่า
ค่ะ
อืม
แล้วพรีเซนเตอร์น้องบิมอ่ะ
อ่าพรีเซนเตอร์น้องบิมอ่า
อ๋อเบอร์บิ่มนะคะศูนย์แปดศูนย์ค่ะแปดเก้าห้าเก้าสองสี่สี่ค่ะบิ่มค่ะ
อ่า
อ่า เบอร์ครูจุ้ยค่ะ
อืม
อาเบอร์คุณจุ้ย
อ่าศูนย์แปดเก้าแปดห้าแปดห้าศูนย์เจ็ดห้าครับ
อ่าครับครับ
ค่ะ
อ่า
อาเกษตรกรท่านใดสนใจก็สอบถามมาที่เบอร์ที่ให้ไว้นะครับ
ครับครับครับ
จ้าค่ะ
สำหรับวันนี้ก็เป็นการมาเยี่ยมชมครั้งที่สามเนาะ
ครับ
ค่ะ
วันนี้ก็ได้วัดความสูงของต้นทุเรียนไป
ครับ ครับ
ค่ะค่ะ
เมื่อกี้เราวัดกันไปวันนี้วันที่เก้า
ว่า แปดแปดเดือน
อ่าอ่าเดี๋ยว
เก้ามีนา
เดี๋ยวเดี๋ยวอีกอีกอีกสักประมาณเท่าไหร่ดีเราก็จะมาวัดใหม่
จะไปจดบันทึกเข้าไว้ อีกสักเดือนหรือสองเดือนก็ได้ครับ
เอาพฤษภาไหม
เอาเอาเอาให้มันน้ำมาดีๆหน่อย
เอาหน้าฝนเลยเนาะ
<laughs> ฝนเลย
อ่าหน้าฝน
หน้าฝนเลยประมาณ
ฝนเลยมันจะได้
ค่ะค่ะ
พฤษภาไปปลายเดือนอะไรอย่างเงี้ยนะเราก็จะมาติดตามกันอีกครั้งหนึ่งเนาะ
ดูความเติบโตครับครับครับ ครับผมครับ
ค่ะ
สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ
ครับ
จ้า
ครับครับ
ครับครับครับสวัสดีครับผม
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ